ดวงชะตาประจำเดือนเมษายน 2566 สำหรับผู้ที่เกิดราศีกันย์ เรื่องของการงานทรงตัวเรื่อยๆ ไม่หวือหวา แต่มีความมั่นคงค่ะ ใครที่ทำงานมานานแล้ว มีโอกาสจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง อย่างค่อยเป็นค่อยไปตามระเบียบบริษัทค่ะ แต่ถ้าใครอยากจะ upskill มีแผนจะศึกษาต่อ ถือเป็นการตัดสินใจที่ดีมากในช่วงนี้ ผลลัพธ์จะออกมาเป็นที่น่าพอใจ และประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีค่ะ ส่วนเรื่องการเงินไม่โดดเด่นเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ขัดสนเลยนะคะ ราบรื่นดี มีเงินพอกินพอใช้ แต่อยากให้หาเวลาไปทำบุญ เพื่อเสริมดวงเรื่องของการเงินให้มากขึ้นค่ะ ดวงความรักช่วงนี้ คนโสด ความรักยังไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ หากมีใครแวะเวียนเข้ามาพูดคุยด้วย ก็จะเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบที่ปรึกษากันทั่วไป เป็นห่วงเป็นใยกัน ชวนกันไปกินข้าวดูหนัง แต่ยังไม่มีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์ในเชิงความรักแบบจริงจัง ทำให้คนโสดยังคงต้องโสดต่อไปนะคะ ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ความรักค่อนข้างมั่นคงเลยทีเดียวค่ะ เป็นความรักแบบผู้ใหญ่ แม้จะไม่หวาน ไม่หวือหวา แต่ความสัมพันธ์เข้าตามตรอกออกตามประตู ไม่มีอะไรปิดบัง หากมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกัน คุณและคนรักก็จะเริ่มทบทวนความสัมพันธ์กัน และตกลงกันอย่างผู้ใหญ่ค่ะ คุยกันแบบชัดเจนว่าจะคบอย่างไรต่อดี หรือว่าจะเลิกคบกันไปเลย ถือเป็นคู่รักที่คุยกันด้วยเหตุผลค่ะ สุขภาพร่างกายให้ระวังโรคเกี่ยวกับกระดูกสันหลัง ปวดช่วงคอ บ่า ไหล่ โดยเฉพาะใครที่เป็นพนักงานออฟฟิศลองหาเวลาวันหยุดนี้ไปนวดหรือว่าไปผ่อนคลายดูบ้างนะคะ ส่วนสุขภาพด้านอื่นๆทั่วไปแข็งแรงดีค่ะ ถือได้ว่าชาวราศีกันย์ช่วงเดือนเมษายน 2566 เป็นการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายดีนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนกดติดตามช่อง Lucky Day ด้วยนะคะ ขอให้โชคดีทุกคนค่ะ